ไป
สวัสดีครับ พบกับช่างเฟิร์สนะครับ หรือว่าเฮียเฟิร์สคนเดิมนะครับ วันนี้เราก็ มาดูหน้างานบ้านหมู่ม่นกันครับ
วันนี้ครับเราอยู่กับพี่หมูม่นนะครับ
เออ
จังหวัดอุดรธานี
ก็เข้าแบบคานแล้วครับ
แถวนาวัง บ้านท่าตูมนะ มาดูงาน ตอนนี้อยู่ขั้นตอนอะไรครับเฟิร์ส
ขั้นตอนการมัดคานแล้วก็เข้าแบบคานครับ
นี่คือการเข้าแบบคานนะที่เป็นแผ่นๆอย่างเงี้ยคือการเข้าแบบคานนะครับ เพื่อจะเอาปูนมาเทลงเนี่ย มาเทลงข้างในนี้ครับ เฟิร์สก็เข้าตรวจนะครับว่าการมัดคานการอะไรเข้าแบบนี้เรียบร้อยหรือเปล่า อันนี้ก็สำคัญนะครับการเข้าแบบการคาน
เสริมคานมัดคานอย่างเดียว ด้านนอกเราจะทำคาน60นะครับ จะได้ไม่ต้องก่อข้างล่าง ข้างในจะทำคาน40
ข้างนอก60นะครับข้างใน
ก็ตรวจดูคร่าวๆแล้วก็เรียบร้อยดีครับ เสริมเหล็กเสริมอะไรก็ครบ
ก็จะตรวจดูการมัดเหล็กนะครับแล้วก็การเข้าแบบนะครับว่ามันเรียบร้อยไหม ตรงตามมาตรฐานของที่เราตั้งไว้ไหมอย่างเงี้ยครับเพื่อความเรียบร้อยนะครับ
ครับ
การเข้าชมอย่างนี้ทุกๆหลังครับ
ก็ไม่มีอะไรครับ
เป็นการตรวจงานของเฮียเฟิร์สนะครับเพื่อความ แม่นยำและความถูกต้องนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เนี่ยเข้าแบบคานใกล้เข้าแบบใกล้เสร็จแล้วครับแล้วก็ที่เหลือก็เอาปูนมาลง
เราใช้แบบพลาสติกส่วนใหญ่นะครับ <coughs> ถ้าแบบพลาสติกมันจะแกะแบบมามันจะเนียนตากว่า จะง่ายต่อการฉาบ ก็ดูแล้วก็เรียบร้อยดีทั้งหมดอยู่ครับ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงครับผม ลูกน้องวันนี้ลูกน้องก็ ขอลาไปครึ่งวันนะครับ ก็เลยถือโอกาสทำคลิปเลย ไม่มีเสียงรบกวนนะครับ มีคนตายก็ต้องหยุดงานนะครับ แถวภาคอีสานส่วนใหญ่ ถ้ามีการ ตายเกิดขึ้นเราก็ต้องหยุดงานให้เขานะครับ หรือว่าวันพระ อะไรอย่างเงี้ย วันพระใหญ่ก็ต้องหยุดงานให้
ความเชื่อของทางภาคอีสานนะครับก็คือ เวลาในหมู่บ้านหรือว่าแถวบริเวณที่เราก่อสร้างนะครับมีคนเสียชีวิตหรือว่าจัดงานศพหรือว่าเป็นวันพระอะไรครับ เราจะต้องหยุดทำการก่อสร้างนะครับหรือว่าทำการต่อคำขุดนี้เราไม่ให้ทำนะครับ ไม่ใช่เราหรอกคือชาวบ้านเขาไม่ทำกันครับเขาเป็น ถือกันนะครับเรื่องนี้ ถ้าวันนี้ลูกน้องก็เลยหยุดงานเพราะว่ามีคนเสียชีวิตใช่ไหม
ใช่
มีคนเสียชีวิตในหมู่บ้านนี้นะครับ
ก็เลยหยุดงานให้เป็นการให้เกียรตินะครับ การให้เกียรติ
ผู้เสียชีวิต
ผู้เสียชีวิตกับชาวบ้านนะครับ แล้วก็ เสียเวลาเราสักหน่อยไม่เป็นไรครับ เพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายทุกคนนะครับ
ครับไม่ใช่ว่าทุกบ้านนะครับก็แค่บางบ้านเท่านั้นครับ บางบ้านก็ทำงานได้ปกตินะครับ ตอนนี้ก็ตรวจคร่าวๆประมาณนี้ครับ แดดค่อนข้างแรงนะครับ
โอเคครับผม ก็ประมาณนี้แหละครับ เทคานแล้วครับพรุ่งนี้ก็เข้าแบบเสร็จ
อันนี้เป็นบ้านหนึ่งชั้นบ้านหนึ่งชั้นใช่ไหมบ้านชั้นหนึ่งทรงอะไร
อีกวันหนึ่งเข้าแบบเสร็จวันต่อมาก็เท วันต่อมาก็เทพื้นครับวางแผ่นพื้นเทพื้นอีกประมาณ5 วันก็คือเสร็จโครงสร้างแล้วครับหลังนี้อีก5 วันเสร็จโครงสร้างแล้ว
ประมาณ 5 วันนะครับจากนี้นะ จากที่ยังไม่มีเสาไม่มีปูนอะไรเงี้ยประมาณ5 วันเสร็จโครงสร้างพื้นฐานนะครับโครงสร้างแรก
ครับ โอเคครับยังไงก็ฝากคนสร้างบ้านอุดรธานีไว้ด้วยนะครับ จากทีมงานผมเองนะครับตัวจริงเสียงจริงนะครับ ทีมงานช่างเฟิร์สหรือว่าเฮียเฟิร์สคนสร้างบ้านอุดรธานีครับผม ยังไงขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ